ขอบสนามกูรูกูรูวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย ปอร์โต้เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกถ่ายทอดสดทาง True Sport สาม และ True Sport HD สาม เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าคืนนี้ครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้เหนือกว่าทั้งในแง่ของฝีตีและชั้นเชิงบอลรวมถึงประสบการณ์เกมยุโรปครับไม่มีปัญหาแม้จะขาด สอง ตัวจี๊ดอย่างอาร์เยน ร็อบเบนและฟรองค์ริเบรี่เพราะขนาดคลังที่ใหญ่และระบบทีมที่ดีครับทำให้บาเยิร์นเนี่ยยังคงดุดันเหมือนเสือโคร่งอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามครับวันนี้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกต้องนั่งบขสมาเยือนปอร์โต้ไม่มีคำว่าง่ายแม้ชื่อชั้นปอร์โต้จะต่ำเตี้ยต๊อกกระต่อยกว่าครับแต่พวกเขาเนี่ยเล่นในถิ่นของตัวเองลานประหารของเขาใช้รับศึกมานับครั้งไม่ถ้วนเป็นทีมที่โง่มากสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นตั้งแต่รอบคัดเลือกจนถึงรอบตัดเชือกที่สำคัญขุมกำลังปอร์โต้ไม่ธรรมดาครับนักเตะอย่างคาเซมิโร่บาฮิมี่มาติเนสกวาเรสมาเฮเลล่าและโอลิเบ้ต่างก็จี๊ดดังพริกขี้หนูใส่ในส้มตำปูปลาร้ากันทั้งนั้นดูแล้วน่าจะรับศึกบาเยิร์นได้อย่างไม่เคอะเขินแอดมินขอฟันธงไปที่เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งอย่างมากครับบาเยิร์นอาจจะแค่มาเฉือนหวุดหวิดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับแฟนๆขอบสนามครับใครเชียร์ทีมอะไรครับเชิญมาแสดงตัวกันเต็มที่ที่คอมเมนต์เลย ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียวสามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนามหรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆขอบคุณมากครับ